น้องที่รักคะ ข้าพเจ้าในโอกาสที่เมื่อวานเป็นวันครอบครัวเนาะก็จะได้มีโอกาสแบ่งปันในปัญญาจารย์บทที่4ข้อที่9ถึงข้อที่12บอกว่า สองคนดีกว่าคนเดียวเพราะว่าเขาทั้งสองได้รับรางวัลดีสำหรับ การตรากตรำของพวกเขาเพราะว่าถ้าพวกเขาล้มลงคนหนึ่งจะได้พยุงเพื่อนของตนให้ลุกขึ้นแต่วิบัติแก่คนนั้นที่อยู่คนเดียวเมื่อเขาล้มลงและไม่มีใครพยุงให้ลุกขึ้นอันหนึ่งถ้าสองคนนอนอยู่ด้วยกันพวกเขาก็อบอุ่นแต่ถ้านอนคนเดียวจะอุ่นได้อย่างไรและถ้าคนหนึ่งเอาชนะคนเดียวได้คนสองคนย่อมต่อต้านเขาได้แน่เชือกสามเกลียวจะขาดง่ายก็หามิได้พี่น้องที่รัก ครอบครัวนะคะเป็นสิ่งที่ เขาเรียกเป็นสถาบันแรกเลยเป็นสถาบันแรกที่พระเจ้าทรงเจิมตั้งไว้นะคะนั่นคืออาดัมกับเอวาพี่น้องคงจำได้เนาะนะจากพระคัมภีร์เนี่ยในบริบทของพระคัมภีร์เนี่ยพระธรรมปัญญาจารย์เนี่ยเขียนโดยกษัตริย์ซาโลมอนนะคะ เป็นผู้ที่ตั้งคำถามเกี่ยวกับความหมายของชีวิตซาโลมอนเนี่ยเป็นคนฉลาดนะคะและได้ตั้งความหมายของชีวิตตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องว่าชีวิตมันมีความหมายยังไงแล้วก็ข้อความตอนที่เราอ่านไปเนี่ยอยู่ในบริบทที่พูดถึงความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานแล้วก็ความโดดเดี่ยวและก็ความไร้ประโยชน์ของความสำเร็จที่ปราศจากความสัมพันธ์ที่ดีนะดังนั้นมันจึงเน้นความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นนะก็เป็นประโยชน์และมีคุณค่ามากกว่าความสำเร็จที่อยู่เพียงลำพังนะคะนะก็ข้าพเจ้าจะแบ่งปันในหัวข้อ เชือกสามเกลียว คือครอบครัวที่เป็นแบบตามแบบของพระเจ้านะคะนะสิ่งแรกนะประการที่หนึ่งลักษณะของ เชือกสามเกลียวหรือครอบครัวตามแบบของพระเจ้าอันที่หนึ่งก็คือความร่วมมือ พี่น้องที่รักในครอบครัวถ้าเราอยากให้ครอบครัวของเราแข็งแรงวันนี้นะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จพี่น้องต้องหันมานะแล้วก็ให้ความร่วมมือกันพระคัมภีร์บอกอะไรคะสองคนดีกับคนเดียวครอบครัวตามแบบพระคัมภีร์ ก็คือที่ที่ทุกคนร่วมมือกัน นะไม่ว่าท่านจะเป็นครอบครัวเล็กหรือใหญ่ถ้าท่านครอบครัวเล็กมีกันสองคนสามีภรรยาหันมาร่วมมือกันทำสิ่งที่ครอบครัวควรทำร่วมกันพี่น้องที่รักคะมีเป้าหมายร่วมกันไม่ใช่ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไปต่างคนต่างกินนะคะกระเป๋าเงินอาจจะใช้คนละกระเป๋าได้เพราะว่า เราต้องเดินทาง ตัวอาจจะไม่ได้ติดกันตลอดใช่ไหมคะอาจจะมีเงินกันคนละกระเป๋าแต่ถ้ากระเป๋าของใครคนใดคนหนึ่งขาดไปนะคะอีกคนหนึ่งก็ไม่ได้รู้สึกว่าไอ้นี่กระเป๋าของฉันเธอห้ามยุ่งพี่น้องที่รักก็คือครอบครัวทุกอย่างเรามีความเป็นหนึ่งเดียวกันพี่น้องที่รักคะนะครอบครัวใดให้ความร่วมมือกันแบบนี้เขาก็จะได้รับบำเหน็จนะได้รับบำเหน็จจากการงานด้วยกันบำเหน็จเนี่ยมีทั้งฝ่ายวิญญาณมีทั้งฝ่ายของอารมณ์ นะอารมณ์ก็มีความสุขใช่ไหมคะพี่น้องที่รักมีความสุขมีความชื่นชมยินดีมีความรักใช่ไหมนะแล้วก็ ในด้านของกายภาพไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจด้าน อื่นๆใดๆในความเป็นครอบครัวนะก็จะได้รับนะบำเหน็จได้รับรางวัล เป็นผลจากเขาร่วมมือกันนั่นเอง เป็นผลจากความเป็นหนึ่งเดียวกันนะตัวอย่างพ่อแม่มาร่วมมือกันอบรมลูกเนี่ยพี่น้องที่รักคะผลก็คือชื่นใจไหมคะโอ้วันนี้ลูกเรารับปริญญาได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งลูกเราเป็นเด็กดีก็เพราะอะไร คุณพ่อก็สั่งสอนคุณแม่ก็สั่งสอน อบรมลูกให้ความรักกับลูกทั้งคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ปล่อยให้ลูกอยู่ในอ้อมอกแม่อยู่คนเดียวหรือไม่ได้ปล่อยให้ลูกอยู่ในอ้อมอกพ่ออยู่คนเดียวนะแต่ร่วมกันดูแลลูกของตนความร่วมมือเกิดขึ้นพี่น้องที่รักคะนะนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในครอบครัวถ้าสองสามีภรรยาลูกก็ไม่มีแต่ร่วมกันทำการดีไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าหรือการดูแลผู้คนท่านไม่มีลูกที่เป็น คลอดออกมาจากตัวเองแต่ท่านมีลูกแกะท่านมีคนที่อยู่ในความดูแลท่านร่วมใจกันดูแลเขารักเขาห่วงใยเขาพี่น้องวันหนึ่งท่านก็จะได้ชื่นใจกับบำเหน็จรางวัลที่พระเจ้าจะทรงประทานผ่านความร่วมมือของครอบครัวท่านที่ท่านทำร่วมกัน พี่น้องลองหันย้อนกลับไปดูสิคะสิ่งที่ท่านทำร่วมกันมาในครอบครัวของท่านน่ะชื่นใจไหมถ้าท่านชื่นใจพี่น้องทำมากขึ้นนะคะประการที่สองก็คือการช่วยเหลือเมื่อมีความอ่อนแอ นะครอบครัวเชือกสามเกลียวเนี่ยนะต้องมีความช่วยเหลือกันเมื่อเกิดความอ่อนแอ นะมี คนหนึ่งเจ็บป่วยคนหนึ่งดูแล คนหนึ่งอ่อนแอคนหนึ่งทุกข์คนหนึ่งเครียดอีกคนหนึ่งปลอบโยน นะไม่ใช่พออีกคนหนึ่งทุกข์ แช่งด่าพระเจ้าแล้วก็ตายไปซะ <laughs> เหมือนที่ภรรยาโยบพูดใช่ไหมเราจะไม่เป็นภรรยาอย่างนั้นแน่นอนเอเมนไหมพี่น้องรักนะถ้าสามีของท่านเจ็บป่วยไม่สบายท่านต้องดูแล นะดูแลเขารักเขาห่วงใยเขาถ้าภรรยาท่านเจ็บป่วยท่านเองต้องดูแล นะแล้วก็ไม่ทอดทิ้งกันเด็ดขาดพี่น้องที่รักคะดูแลกันและกันเติมเต็มกันนะคะนะฮะช่วยเหลือเขาเมื่อยามอ่อนแอไม่ใช่แบบซ้ำเติมนะหรือหนีห่างแล้วก็ละเลิกจากแบบโออยู่ไม่ได้แล้วกับ ภรรยาที่ติดเตียงอยู่ไม่ได้แล้วกับสามีที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตพี่นั้นรักเราต้องผูกพันแล้วก็รักกันจนวันตายจะไม่มีอะไรมาแยกเราจากกันเว้นแต่ความตายเท่านั้นถ้าเป็นอย่างอื่นที่มาแยกเราจากความตาย ที่มาแยกเราออกจากการเป็นครอบครัวเป็นสามีภรรยาก็ เหมือนที่นางรูธ ลูกสะใภ้ใช่ไหมฮะลูกสะใภ้รูธ รูธแหมเป็นลูกสะใภ้ของนาโอมีใช่ไหมฮะ รูธได้บอกกับแม่สามีว่าอะไรคะถ้ามีสิ่งอื่นมาแยกฉันจากแม่ยกเว้นความตายเนี่ยก็ขอแบบ ให้เขาถูกแช่งสาปพี่น้องที่รักเราเองต้องมุ่งมั่นอย่างนั้นความอ่อนแอของคนหนึ่งไม่ใช่เป็นภาระ แต่เป็นโอกาสให้เราแสดงความรักท่องเขาไว้นะคะความอ่อนแอของอีกคนหนึ่งเช่นเขาเจ็บป่วยไม่ใช่เป็นภาระ แต่เป็นโอกาสดีที่เราได้แสดงความรัก ความรักที่เรามีต่อพระเจ้าและเรามีต่อเขานะคะผู้สมรสหรือสมาชิกในบ้านต้องหนุนใจกันเมื่อเจอปัญหาชีวิตอาจารย์สิทธิชัยเทศนาบอกให้หันหน้าช่วยกันแก้ปัญหาไม่ใช่หันหน้าตีกันไม่ใช่หันหน้าฟาดกันอาจารย์เพิ่งเทศไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาสิ่งที่สามคือต้องมีการปลอบโยนให้ความอบอุ่นใจไม่ใช่แค่อบอุ่นทางกายพี่น้องที่รักการแต่งงานแน่นอนนำความอบอุ่นทางกายมาให้มีแต่ก่อนนอนคนเดียวเดี๋ยวนี้มีคนนอนกอดใช่ไหมคะนะมีความอบอุ่นกายแต่ นะถ้าอบอุ่นแค่ทางกาย แล้วจิตใจรู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้างจิตใจรู้สึกว่าสามีหรือภรรยานะคะไม่ใช่ ผู้ปรึกษาที่ดีปรึกษาที่ไรโมโหทุกทีพูดแค่คำสองคำก็ทะเลาะกันทุกครั้งพี่น้องที่รักเราต้อง ปรับเปลี่ยนนะท่าทีแล้วก็ชีวิตของเราให้คู่หรือคนในครอบครัวของเราสัมผัสถึงความอบอุ่นทั้งร่างกายและก็ด้านจิตใจอารมณ์นะคะบ้านที่มีความรักก็คือบ้านที่อบอุ่นใช่ไหมคะพระเจ้าประสงค์ให้ครอบครัวเราเป็นที่พักพิงนะคะทางใจทางอารมณ์แล้วก็ทางร่างกายด้วยนะคะบรรยากาศในบ้านต้องมีการสื่อสารที่ดีที่เข้าใจกัน มีความอบอุ่นไม่ใช่สื่อสารกันไม่กี่คำก็เป็นอันจะต้องฟาดตีกันทุกทีเลยนะคะประการที่สี่ก็คือ การป้องกันและ ความให้เกิดความมั่นคงการปกป้องกันและการทำให้เกิดความมั่นคงครอบครัวควรจะเป็นที่ที่เป็นที่ปลอดภัยคือมีการปกป้องกันและกันนะคะเมื่อลูกหรือคู่สมรสถูกโจมตีจากโลกภายนอกพี่น้องที่รักเราต้องปกป้องคู่สมรสของเราปกป้องลูกของเรานะปกป้องคู่สมรสไม่ปล่อยเขาไปทางไหนแต่ไหนแต่ไหนคนเดียวโดยที่เราปล่อยปละละเลยไม่ใส่ใจไม่ดูแลในที่สุดเขาก็ถูก หญิงแพทย์สยานอกบ้านหรืออะไรต่างๆนะคว้าเอาไปใช่ไหมคะนะทำให้ครอบครัวเราพังนะเพราะฉะนั้นเราต้องปกป้องเขาปกป้องกันและกันดูแลกันและกันให้มีความสุขให้มีความเพียงพอในทุกด้านของครอบครัวที่ต้องการกันและกันพี่น้องที่รักคะเราต้องให้ครอบครัวของเราเป็นที่ที่ปลอดภัยสำหรับสมาชิกทุกคนในครอบครัวนะหรือลูกของเราถูกโจมตีจากคนภายนอกเราต้องเข้าไปดูแลช่วยเหลือนั้นเชือกสามเกลียวมันหมายถึงความสัมพันธ์ระหว่างสองคนบวกพระเจ้านะสองฝ่ายบวกพระเจ้าอาจจะเป็นเรา สามีแล้วก็พระเจ้าหรือเรา พ่อแม่แล้วก็ลูกแล้วก็พระเจ้าที่นั่นรักเมื่อพระเจ้าเป็นศูนย์กลางครอบครัวก็จะแข็งแรงไม่ขาดง่ายๆนะคะนั้นการอธิษฐานร่วมกันนะการยึดพระวจนะพระเจ้าไว้ในแม่เป็นพระคำประจำบ้านนะครอบครัวในอุดมคติของพระเจ้าจึงไม่ใช่ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนะคะแต่ต้องเป็นครอบครัวที่มีความร่วมไม้ร่วมมือเป็นครอบครัวที่พยุงกันปลอบโยนกันให้พระเจ้าเป็นศูนย์กลางยึดพระคำของพระเจ้าไว้ให้มั่นนะวันนี้เราอาจจะยังไม่เพอร์เฟกต์สมบูรณ์แบบในทุกๆด้านแต่เราตั้งใจที่จะไปถึงเป้าหมายนั้นร่วมกันและวันหนึ่งพี่น้องก็จะไปถึงเนาะสามัคคีคือพลังของครอบครัวพี่น้องครอบครัวเข้มแข็งประเทศชาติก็แข็งแรงนะการรักให้อภัยการอยู่ร่วมกันเป็นคุณสมบัติที่ครอบครัวต้องมีนะคะบ้านอาจจะเล็กแต่ความรักไม่เคยเล็กเลยในครอบครัวเราครอบครัวคือที่พักใจนะไม่ว่าโลกมันจะเป็นอย่างไรแต่ครอบครัวคือที่พักใจ อยากฝากพี่น้องไว้เนื่องในวันครอบครัวที่ ผ่านมาแล้วเมื่อวานนะคะ อยากบอกว่าครอบครัวเป็นของขวัญจากพระเจ้า นะคะรักแท้ให้เริ่มต้นที่ในบ้าน นะคะไม่ใช่ไปหารักแท้นอกบ้านบ้านที่มีพระเจ้าจะเป็นบ้านที่มั่นคง นั้นหัวใจของบ้านคือความรัก หัวใจของความรักคือพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้ได้รับพระพรอย่างเต็มที่วันนี้ก็ยังเป็นวันชดเชยช่วงสงกรานต์อยู่สำหรับข้าราชการทั้งหลายก็ยังหยุดพักอีกหนึ่งวันนะคะก็พี่น้องหลายท่านก็กำลังเดินทางกลับนะภูมิลำเนาป้าไหมอาจารย์ธรรมศักดิ์ก็จะกลับ CVC ชาติการขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะใน เช้าวันนี้และทุกคำอธิษฐานที่เราได้อธิษฐานร่วมกันก็ขอพระเจ้าทรงอวยพรให้เกิด ผลและก็เป็นพระพรอย่างสูงสุดนะคะต่อชีวิตของเราทุกๆคนนะคะพระเจ้าอวยพรน้องอุ๋ยด้วยนะคะเพชรบูรณ์ที่เข้ามาอธิษฐานกับเราอยู่สม่ำเสมอให้หายจากความเจ็บไข้ได้ป่วยแข็งแรงดีอย่างอัศจรรย์นะคะพระเจ้าอยู่ด้วยค่ะพี่น้องที่รัก